ทีนี้เราก็จะมาค้นหารูปนะคะ เราก็พิมพ์เข้าไป เราต้องการค้นหาอะไร ขิง กด enter นะคะ มันก็จะมีสรรพคุณและประโยชน์ของขิง อันนี้คือทั้งหมด นี่คือเนื้อหาวิธีวิกิมีเดีย แล้วก็ประโยชน์อะไรเงี้ยนะ เป็น เป็นข้อความนะคะ ต่อไปเราจะเอาแต่รูปอย่างเดียว เราก็มาที่ค้นรูป มันจะมีวิดีโอด้วย มีข่าวสารด้วยนะคะ เรามาที่ค้นรูป เราต้องการจะเอารูปไหน แล้วก็ double click รูปนั้น เลื่อน scroll bar มาดูก่อนก็ได้นะคะ ดูเสร็จแล้วเราก็ต้องการรูปไหนรูปนี้ double click มันจะเป็นรูปใหญ่ เราก็จะบอก มันจะบอกด้วยนะคะว่าขนาดเท่าไหร่พันสองร้อยคูณแปดร้อยจะรูปเล็กรูปใหญ่นะคะแล้วก็คลิกขวา Save Image as Save Image as มันจะไปไว้ที่ดาวน์โหลดนะคะ แล้วก็ตั้งชื่อว่าดาวน์โหลด แล้วก็ลบทิ้ง แล้วก็ตั้งชื่อไปเลยขิง ขิงเป็น JPEG นะคะ แล้วก็เซฟ หลังจากนั้นเราก็ปิดไปนะคะเราก็ปิดไป มันก็จะไปอยู่ในดาวน์โหลด เราก็ไปค้นหาที่ดาวน์โหลดนะคะ